สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการอัปโหลดหน้าเว็บไปไว้บนเว็บไซต์นะครับในการที่ webmaster หรือว่าพวกที่ทำเว็บต่างๆ ก็จะนิยมใช้กันนะครับ โปรแกรมนั้นก็ชื่อว่า FileZilla นะครับสามารถที่จะหาดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ของเราได้เลยนะครับสำหรับการเข้าไปใช้งานบนเซิร์ฟเวอร์เราก็จะต้องได้รับ User Password จาก เจ้าของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าบริษัทที่รับจด domain name Web Hosting ต่างๆ ก็จะให้ User Password กับเรามาสำหรับการใช้งาน แล้วเราก็นำ User Password นั้นนะครับมากรอกในโปรแกรม FileZilla นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเว็บไซต์ที่เราไปจดโดเมนมานะครับ แล้วก็ Username แล้วก็ Password แล้วก็พอร์ตที่เขาให้เราอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเมื่ออัปโหลดข้อมูลขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์แล้วมันก็จะเป็นหน้าเว็บเพจที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างเว็บจาก ตัว เอช ที เอ็ม แอล นะครับ หรือว่าเป็น WordPress นะครับ หรือว่า framework อื่นๆ ที่เอาไว้สำหรับสร้างเว็บ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์เหล่านั้นขึ้นไปเพื่อที่ให้เว็บไซต์ของเรานั้นออนไลน์ได้ นะครับการใช้งานตัวโปรแกรมก็จะมีอยู่ สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ และฝั่งทางขวามือก็จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นไดรฟ์ C ของเรานะครับ เราก็ทำหน้าเว็บเพจนะครับ อาจจะใช้ พี เอช พี ทำหรือว่า เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วแต่ว่า Hosting ที่เราไปเช่าใช้บริการนั้นรองรับอะไรอยู่นะครับ ทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์เองครับ เราก็จะส่วนใหญ่เราก็จะมองหา path ที่ชื่อว่า public dot เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป โดยที่หน้าแรกที่ตัวเว็บจะทำงานก็คือ index นะครับ อาจจะเป็น index dot เอช ที เอ็ม แอล หรือว่า index dot พี เอช พี เจ้าของ hosting ก็จะทำการ set up ให้เราว่า จะให้มาอ่านไฟล์ไหนเป็นไฟล์แรกของหน้าเว็บเพจนะครับ เราก็อัปโหลดขึ้นไป ถ้าอยากให้เว็บไซต์เรามีปริมาณหน้าเว็บเพจเท่าไหร่ เราก็ทำการอัปโหลดทีละไฟล์ขึ้นไป เราก็ทำ เอส อี โอ เพื่อให้ Google นั้นสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็search เข้ามาได้ แต่ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ยกตัวอย่างเช่นเราอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับ จากเครื่องของเราเราก็จะมาเลือกที่ฝั่งขวาแล้วก็เลือกอัปโหลด นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าให้อัปโหลดทับหรือไม่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการแสดงข้อมูลว่าไฟล์ไหนอัปโหลดสำเร็จไม่สำเร็จนะครับ เป็นเหมือนกับ result นะครับว่า ถ้าอัปโหลดแล้วไม่สำเร็จนี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้จากแถบด้านล่างนี้ และนี่ก็คือการใช้งาน FileZilla ครับ